เจอเรื่องราวมากมายไม่เคยเป็นแบบนี้ อยากเย็นแค่ไหนแต่ฉันก็ผ่านมา พอได้เจอเรื่องเธอที่มองสบตากันแบบนั้น ฉันกลับอ่านไม่ได้เลย ความรู้สึกข้างในใจ ที่อยู่ลึกข้างใน มีสามคำที่อยากได้ฟัง ไม่แน่ใจจากแววตา ที่เธอนั้นให้มา ว่าเก็บว่าซ่อนอะไรอยู่ในนั้นแค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อยที่แล้วมาเธอรักฉันหรือเปล่า เธอหากเธอคิดอยู่เหมือนกันช่วยบอกให้รู้สักทีรักฉันหรือเปล่า หรือฉันคิดไปเองข้างเดียว ดูท่าทีของเธอที่คอยมาใส่ใจ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งเสมอ เธอรู้ดีว่าฉันนั้นอยากเปิดใจให้กับเธอ รอแค่เธอพูดสักที ความรู้สึกข้างในใจ ที่อยู่ลึกข้างใน มีสามคำที่อยากได้ฟัง ไม่แน่ใจจากแววตา ที่เธอนั้นให้มา ว่าเก็บว่าซ่อนอะไรอยู่ในนั้น แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อยที่แล้วมาเธอรักฉันหรือเปล่า เธอหากเธอคิดอยู่เหมือนกันช่วยบอกให้รู้สักทีรักฉันหรือเปล่า หรือฉันคิดไปเองข้างเดียว รักฉันหรือเปล่า หรือฉันคิดไปเองข้างเดียว จากวงเคลียร์สวัสดีค่ะ
ต้อนรับวงเคลียร์สวัสดีครับเดี๋ยวเชิญพี่นัทด้านหน้าด้วยเลยนะฮะโอ
นี่เพล้งนี้จริงๆเริ่มคุ้นหูกันดีอยู่แล้วจากละครสิเน่หาส่าหรี
ครับ ใช่ฮะ
วันนี้ได้ฟังกันแบบเต็มๆหมู่ขนลุกเลยอ่ะ
ครับโอ้ขนลุกจริงๆนะเอาต้อนรับอย่างเป็นทางการไม่แน่หนาวสิเพราะสิปะโต
แอร์หนาว
นะครับพี่แพทพี่นัทกีตาร์พี่นัทมือกลองแล้วพี่คีนะครับวงเคลียร์นั่นเองครับคุณผู้ช
ค่ะ ค่ะ
ม
ใช
นะฮะโอ้โหเมื่อกี้
่นี่จริงๆบอกว่าเป็นวงแห่งเพลงอกหัก
ครับ
ไปที่ไหนก็มีแต่คนร้องไห้
คำยินดีอย่างนี้เดี๋ยวก็ให้โทรหาคนอื่นเขา
แต่ว่า
นะฮะแล้วก็แน่นอนเป็นเจ้าแม่เพลงประกอบละครเพราะว่าร้องเพลงประกอบละครเยอะมาก
ค่ะ ใช่ อืม
ครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่พี่แพทแล้วก็วงเคลียร์ได้มีโอกาสกลับมาทำงานเพลงละครได้มาทำได้ยังไงครับเพลงนี้
จริงๆดีใจมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสกลับมาทำเพลงละครเพราะว่าหลายๆครั้งเราชอบที่ได้ทำกับโจทย์ที่ให้มา
ฮะ
คือปกติถ้าเพลงของวงเนี่ยเราก็จะคุยกันเองใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าพอเป็นเพลงละครปุ๊บมันจะมีบทละครมันจะมีเรื่องมันจะมีตัวละครที่ทำให้เราสามารถแบบใส่จินตนาการได้มากมาย
อืม ฮะ
ครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากช่องวันนะคะแล้วก็พี่เจี๊ยบวัฒนาที่แบบให้เราได้เหมือนร่วมจินตนาการไปกับ
อืม
ครับ
ละครเรื่องนี้ซึ่ง มันค่อนข้างแบบมี magical หลายอย่างมากเลยแบบว่า
เออ
เออ
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่ได้รู้เรื่องแล้วก็รู้ว่าแบบสถานที่จะอยู่ที่มันตราปุระซึ่งเป็นเมืองในจินตนาการที่แบบ
ครับ จริงฮะ
แล้วพี่เขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ประมาณแคชเมียร์เราก็แบบไป search หาเลยว่าแบบ
เออ
เออทำกันบ้าน
ภูมิประเทศอะไรจะเป็นยังไงและเพราะฉะนั้นเพลงออกมาก็เลยค่อนข้างแบบดนตรีอะไรเงี้ยก็จะมีความลองไปลองฟังค่ะจะมีความป่าๆอยู่นิดๆ
อ๋อ
ใช่ใช่
มีเสียงน้ำเสียงลมมีแบบแล้วก็มีเสียงดนตรีที่มีความเรียกว่าอินเดีย
นี่พูดแล้วก็
นิดๆอะไรอย่าง
อืม
แอบขนลุกเลยเพราะว่าพอได้ใส่จินตนาการได้แบบเต็มที่ตั้งใจทุกแบบทุกโน้ตทุกตัวอักษรที่ร้อยเรียงลงไปแม้กระทั่ง
เงี้ยค่ะใช่
MV มันตาปุระก็มา
เป็นแบบเป็นผ้า
แบบ
เออ
<laughs> ใช่
เห็นบอกว่าทั้งทำนองแล้วก็เนื้อหาเพลงนี่มีการปรับหลายรอบเหมือนกัน
ก็คือเราอยากให้มีทั้งความแบบอิงอยู่ในเรื่องราวของละครแต่เราเองก็ยังอยากให้
อืม
เรื่องราวที่อยู่นอกละครแบบคนทั่วไปฟังอ่ะก็ยังรู้สึก
ฮะ
ค่ะ
ว่าอินได้อยู่ซึ่งเราว่ามันก็เหมาะมากเลยกับวันนี้ที่แบบถ้าใคร สงสัยในความรักตัว
เอ
ฮะ
เองอยู่ก็แบบ
อ
โพสต์เพลงนี้ลอยๆแล้วก็แบบก็โพสต์ลอยๆไม่ได้ถามใครหรอกนะว่ารักฉันหรือเปล่า
มีคำถามในใจแหละมีคำถามในใจก็อยากจะถามก็ถาม
เออ
ถาม
ได้
เพราะว่าจริงๆบอกว่าเพลงนี้เป็นความรู้สึกเหมือนเป็นตัวแทนความรู้สึกของตัวนางเอกก็คือนวล
ลอยๆรัก
ฮะ
เนื้อแก้วทำไมถึงได้ออกมาเป็นคำว่ารักฉันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นคำถามที่อยู่ในใจเขาแล้วแบบด้วยความที่เป็นผู้หญิงอ่ะจะให้พูดตรงๆ
อ๋อ
ก็ยังเขินอยู่
คือเขาไม่อยากคิดไปเองแหละมาทำดีกับฉันมา
จะแบบจะ พูดจะหรือจะให้ฉันบอกก่อนหรือว่าฉันชอบก็ไม่ใช่ก็ต้องรักษา
เออ
ครับ
มาตรใช่ไหมคะเพราะว่านางเอกก็เป็นแบบเขาก็มีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่า
ฮะ
ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาว่าฉันแสดงออกชัดเจนแล้ว
อืม
เหลือเธอนั่นแหละ
เธอชัดเจนกับฉันหน่อยพูดกับฉันสิ
พูดสิ
เออ
ผู้หญิงยังไงก็อยากได้ยินนะ
นี่ อันนี้เราไม่ได้บอกใครใช่ไหม
อ๋อไม่ได้บอกใคร
<laughs> เราไม่ได้บอกใครใช่ไหม
บอกผ่านกล้องไปได้เลยค่ะพี่แพท
ไม่เป็นไรเราได้
นะส่วน part ดนตรีนี่พี่คีนี่กลับมาจากมันตาปุระหรือยังครับชุดนี้ได้อยู่นะมีแบบเฮ้ย
ได้
เริ่มมาแบบพี่แบบเริ่มได้นะ part ดนตรีเป็นยังไงบ้าง
เหลือผ้าคลุม
ถ้าดนตรีทางเดี๋ยวให้นักกีตาร์
พี่
ได้แต่พี่
เราเลย
นัทยังไงครับ
นายก็ได้
part ดนตรี
อ๋อเพราะดนตรีที่จริงเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เราร่วมกันแบบว่า หา sound สุมหัวใน
สุมหัว หาซาว
ฮะ
การหา sound ที่แบบให้มันเข้ากับมันตาปุระเนี่ยครับ
เออ ค่ะ
ครับก็สนุกดีครับเป็นการ
คือแพทก็จะแบบฉันจะเอาเสียงน้ำ
มีเสียงน้ำเสียงลม
ฉันจะเอาเสียงลม
ใช่เฮ้ยน้ำนี่แหลมไปเอาน้ำที่มันอุ่นๆกว่านี้หน่อย
มีน้ำที่แหลมไปด้วย
อ๋อ
แบบน้ำนี่เทแรงไปอันนี้แบบ
อ๋อเหรอไม่ได้
ฉันจะเอาลำธารเล็กๆไหล
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องน้ำที่มันละมุน
ผ่านหิน
อ๋
หน่อย
ใช่ใช่
ต้อง
อ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เลือกกันนิดนึง
มันท้าทายเหมือนกันนะ
ครับ
แสดงว่าตัวของวงเองก็มีความจินตนาการในมันตราปุระในแบบของตัวเองด้วย
ใช่
ใช่ใช่แล้วมันไม่ตรงกันไงครับ
ใช่ไหม
สุดท้าย
คนละเมือง
ใช่
ไปอยู่คนละเมืองมา
แต่สุดท้ายมันก็ตรงกันเราก็ปรับกันจนแบบเฮ้ยเป็นภาพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
เออหลังจากปล่อยกระแสดีมาก
แต่แน่นอนฮะ ดีจริงๆใช่เพราะว่ายอดวิวนี่ตอนนี้จะทะลุ3
เออ
ล้านแล้วนะ
สามกว่าแล้ว
3 ล้าน 3 ล้านกว่าแล้วนะฮะอัปเดต
โอ้
เย
ล่าสุด้นะฮะถือว่าดีมากเป็นยังไงบ้างครับแต่ละท่านรู้สึกไงครับกับเสียงน้ำที่แหลมไปกับเสียงลมที่เราแบบตั้งใจสร้างมันตาปุระออก
เออ
ถามตรงๆเลย
มา
กว่ามันตราปุระ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินนะโอเคนะ
เมื่อกี้นั่งฟังอยู่มันจะมีแบบ แล้วเสียงลมมีผมตั้งใจฟัง
อ๋อ โอเคนั้นแปลว่าพวกเราสบายใจแล้วครับ
สบายใจ รู้สึกไงบ้างกับกระแสตอบรับที่ดีมาก
เออกับกระแสตอบรับ
ก็ ยอดวิว2.6 ล้านแล้วครับ
ครับ ฮะ 3
ค่ะ
ขอบคุณ
ล้านแล้วตอนนี้3 ล้านแล้วนี่
จริงเหรอขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคนก็พวกเราวงเคลียร์ก็อยู่ตรงนี้มาเกือบ20 ปีเนาะ16 ปี
20 แล้วอ่ะ
ครับครับ
16 ประมาณ17 ประมาณนั้น
โอ้
เฮ้ยใช้คำว่า10 ใช้คำว่า 10กว่าก็ได้จะได้ไม่
วงเดียวกันหรือเปล่า
10 กว่า 10 กว่าก็ขอบคุณมากที่เราปล่อย
ดูแก่มาก
ผลงานใหม่ๆมาเพื่อนๆก็ยังสนับสนุนเสมอเลย
ครับ ใช่ฮะ
ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณช่องวันด้วย
ครับ
ที่เลือกพวกเราให้มาทำเพลงประกอบละครเพลงนี้ครับผม
ใช่ครับนะฮะละครก็กำลังแบบเข้มข้นสนุกจริงๆครับส่วนเพลงนี้ก็ดีจริงๆติดตามทั้งคู่เลยเดี๋ยวสุดท้ายให้พี่แพทฝากหน่อยแล้วกันผลงานนี้เชิญครับ
อืม
ค่ะพวกเราโอเคก็ฝากผลงานเพลงประกอบละครสิเนหาสาลีนะคะรักฉันหรือเปล่าซึ่งเป็นแบบเป็นเพลงที่พวกเราก็ภูมิใจค่ะที่ได้ทำแล้วก็สนุกมากๆในการทำหวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันแล้วก็ละครสนุกมากค่ะคือส่วนตัวปกติไม่ได้ดูละครเท่าไหร่แต่ว่าดูเรื่องนี้ก็ติดเหมือนกันค่ะก็ฝากเพื่อนๆไปดูละครแล้วก็ฟังเพลงรักฉันหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดติดใจก็เปิดฟังได้ทุกช่องทางเลยมีใน
อืม เออ
ครับ
Facebook ของพวกเรา Clear Band หรือว่าใน
ค่ะ
YouTube ของ Genie Rock ก็ได้ค่ะ
ใช
อ่ย่าลืมติดตามเพลงด้วยนะคะและแน่นอนค่ะละครทุกวันพุธพฤหัสบดีนะคะเวลา 20:20 น.นะคะคุณผู้ชมนอกจากที่จะได้ค้นหาความลับบนผ้าสารีแล้วยังไปติดตามด้วยว่ารักฉันหรือเปล่าความรักของนวลเนื้อแก้วกับกีริตนั่นเองวันนี้ขอบคุณวงเคลียร์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ